ก็ไปที่นอนเลย พับพับให้ อาพ่อพับพับแต่หนังสือให้
อ่ะพับเอง แบงค์อะไรเนี่ย พับอย่างเงี้ยพับอย่างเงี้ยพับพับ พับ ใส่ม้วนเลยม้วนอย่างนี้ม้วนอย่างนี้ นี่ม้วนอย่างนี้อ่ะใส่ลองใส่ลองใส่ดูใส่ได้ยัง ลองใส่ดิใส่ได้ยังใส่ได้แล้ว